ครับกกราบสวัสดีครับพี่น้องผู้เขารับชมทางช่องฟูเฟื่องนำโชคเด้อครับเด้อ อีกวันครับพี่น้องมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เนาะครับเนาะ ได้มาที่ลานธรรมปูนาคอีกครั้ง นี่ครับปูอายตนะเฮา มื้อนี้ครับสิมีการ อ่านำกำไลโบราณ มาทำพิธีขอโชคขอลาภให้กับพี่กับน้องให้ได้เป็นแนวทางของพี่ของน้อง เอ่ออยู่ด้านในพุ่นนะครับเนาะทางเขาได้กำไลโบราณมา เพื่อสิเอามาทำพิธีขอโศกขอลาภให้กับพี่กับน้องเฮา เอ่อให้ได้เป็นแนวทางให้แก่พี่แก่น้องเฮา เอ่อจังใดก็ดีเนาะพี่น้องเนาะก็ให้พี่น้องพินิจพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ ว่ามักตัวใดบ่มักตัวใดครับพุ่นด้านในครับกำลังสิทำพิธีกัน ถ้าเบิ่งครับว่ามื้อนี้ กำไลโบราณสิได้ตัวใดเป็นแนวทางให้กับพี่กับน้องเฮา นะครับผมจะพาพี่น้องเข้าไงเด้อครับเด้อ
ข้าวนี้เด้อไปอยากได้โชคได้ลาภไปเบิ่งไปน้ำกัน นะเอซี เอาแผ่นเดียวเอาสองแผ่นเอาสองแผ่น
ครับตอนนี้กำลังเตรียมพิธีอยู่ครับ
ทูบแดงเอาว่าว่างสั่นให้เบิดนี่มาตัวใดเอาว่างใส่หันเลย ทูบแดง ถอดออกเลยลูกถอดออกเลยถอดออก
แม่แกแม่ปูบอกแม่
ถอดออก ถอดออกแล้วว่างสั่นไปเลย พอดา ต้อยข่อยยกโก้น้อยๆไปเมียนพวกว่าให้เด้อเดี๋ยวงานเด้อ
ครับผม ตู้ที่ครับ
พอมันตู้นะมันโต๊ะข้างหน้า
โอ้โต๊ะครับผมครับผม
เออโต๊ะหมกสวงข่อยเดียวเบิ่งแม่ของมี เออ
ครับรออีกสักครู่เด้อพี่น้องเด้อทางนี้ก็กำลังเตรียมพิธีกันอยู่
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะแก้วว่าเป็นที่เพิ่งนั่นเตหมายของเจ้าคุณแก้วเลยสามคอยเวลาให้คนนี้เสียให้หนีแกได้มาอยู่ข้างขี้แก้วนั้นไหน อันว่าตนเจ้าเป็นสามโลกประทีจิตใจขอให้เป็นดังน้ำมันไตหงเฮืองเกษาผมเกียรติแก้วดังดอกพระอาทัศมือสิเพียนกระดังเทียนตาไต หูสองคำของผู้ใจเงียมโจร่างความกำมังไงสิงอย่าได้ไม่เจ้าของพวกผู้ขาประสงค์ต่างตบุญสิทธิลาภความชัยโยดวงประเสริฐมั่งกลังลำพวกอะไรอยู่เกษมอายุวันนะสุขภาพความชัยโยโดยยิงขอมาเสร็จอย่างในในแห่งขิ้งประกาศสาธุเด้อ อีพ่อแม่บรมผู้บุรพาจารย์ทั้งหลายข้าพุทธเจ้าทั้งหลายเก็บดอกไม้ลีลา มาสมมาคุณครูบาอาจารย์สัมบูเป็นท่อหวังว่าใดว่าโปรดท่าที่ไปมาบ่คองยังยังดีจนหัวต้องใจหัวและสถานงานแต่สั้นในลงผิดหวังว่ามีคำผิดอันบ่ชอบคอยคุณครูบาอาจารย์เจ้ากระทรงทำไมโพดคอยลูกโทไทยวิน้อยหาประการนิพพานสาธุอิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามาสาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังวิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชาครูธรรมบูชาครูสังฆบูชาครูพุทธบูชาคุณธรรมธรรมบูชาคุณธรรมสังฆบูชาคุณธรรมวันทิตวาสัพพพุทธานังสัพพคุณเมสินังปาเตชาจาริยสัพพทังมาคังนัทสนังภูเมสุเยวะสเกสุพระมะเทเวมิเกกาหามิปิภริกมังสัทธายะพุทธศาสเนสัพเพปิอันตรายะเมมาเหสุตัสเดชสาสิทธิกิจจาสิทธิกมังสัพพสิทธิภวันตุเมพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตามิดามารดาคารวตาอาจาริยคารวตาพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมพุทโธธัมโมสังโฆ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยายะตถาคโตสิทธิเตโชชยตสิทธิลาโภนิอันตรังสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสารพัดสิทธิภวันตุเมอางาสาสิทธิลาโภมหาโภโภมหาเตโชมหาปัญโยปิโยนาคาคันธปริตังปิยมะนาชาริติ ปริตวานเมตังสเมตาภทันตาอวิคิตากิตาปริตังพนันตุสกเกกะเมจารุเปสิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะขะเมตารุวนาคาเนเคหวตุมหิเกเต ภูมาจยันตุเทวาชรธารวิสเมยคตตพนาคา อิทันตาสันติเกยังมุนิระวรวจนังสาทวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมุปุกสารพัดกุจะปุกโอมุปุกกุจะปุก ถ้ามันเป็นอยู่ในค่ายเห็นลูกบุกเทียนคุยแข็งแข็งไตเสียงเทียนลูกบงโอ้ข้อกำลังเมื่อเก้าสิบสันสมาธิทำหกของข้อกำลังเมื่อเกิดโอมุปุกกุจะปุกพระพุ่มจะทีกุจะปุกไทยจะกุมภาลีกุจะปุกทั้งแม่ธรณีกุจะปุกทางพระฤาษีทั้งสี่ตนเทจะใส่กุปุกเวคนเรียกแก่นวันยาปุกทางพระถารอยแปดทีกุจะปุกทางพระฤาษีปริยโกเทเจ้าอโภเลกุปุกผีขบวนและพระมยากุจะปุกทางพระอินทร์พระพรหมยมกันกุจะปุกทางนางมันลูกกอกุจะปุกขอลาไปวันนั้น กูจะปลุกทำอะไรแต่ละขึ้นกูจะปลุกทั้งรูปภาพรูปภาพและรูปต่างๆกูจะปลุกทั้งเส้นเอ็นและกระดูกขอให้ถูกพวกนี้โบสหะพระฤาษีทั้งหลายแปดสิบเจ็ดกูพุทธังสรติ ธัมมังสรติ สังฆังสรติอิทิริพุทธานิมิตังสิสวานัตตังอาหังโลกะโอบุกสวาหะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะกาโลโหติสัมภโวจงลงมาบังเกิดเป็นนะโมพุทธายะ เอหิปัทวีภมมาเอหิอาโปอินทาเอหิเตชนราเอหิวายุสลาอุอะมานะสหัสสีสมาธิยามินะมะอุจิจริคัจฉันติเรนิพนังปรมังยตวาเอกาวีมุตเกวะกังมจะอะระตนังโกมินะมะอุมะอะมะมะอะมะอุมะนะอะอุนะอุมะอุอุมะอุนะอุอาอุอะมะอะนะอะนะอะมะอุมะนะอะนะอุนะนะอุนะอะนะมะนะโมพุทธายะกาโลโหติสัมโพจโลมาเกิดเป็นนะโมพุทธายะเอหิอาโปอินทา นะมะอะอุนะมะพระจะภะกสะโสสานินะมะมะนะนะอะนะนะอุนะนะอาโปจะเทวาจงให้มาสอนข้าพเจ้า ตถาขมุงตะกปจะทำท่าชินใดขอให้ได้จะมาได้เลยเถิดสาธุ เอหิปัทวีพมะมะอะอุนะมะพะทนะภะกะสะจะสะโสนิอะมะนะนะมะมะอะมะมะอุมะมะปัทวีจะเทวาจงให้มาสอนข้าพเจ้า ตถาขมุงตะกปจะทำท่าชินใดขอให้ได้จะมาได้เลยเถิดสาธุเอหิเตโชนารายอะอุนะมะพะทะนะมะกะสะจะพะอะมิโสสะอะนะนะอะอะมะมะอะอะอุอะพะเตโชจะเทวาจงให้มาสอนข้าพเจ้าตถาขมุงตะกปจะทำท่าชินใดขอให้ได้จะมาได้เลยเถิดสาธุเอหิวาโยวิสลาอุนะมะอะทะนะมะพะสัจจะพะกะนิอาสะโสอุนะนะอุอุมะมะอุอุอาอุทะวาโยจะเทวาจงให้มาสอนข้าพเจ้า ตถาขมุตถกปจธรรมธาตุสิ่งใดขอให้ได้จะไม่ได้เถิดสาธุเอหิยะอากาสาจะเทวาจงให้มาสอนข้าพเจ้าตถาขมุตถกปจธรรมธาตุสิ่งใดขอให้ได้จะไม่ได้เถิดสาธุเอหิวิญญาณจะเทวาจงให้มาสอนข้าพเจ้าตถาขมุตถกปจธรรมธาตุสิ่งใดขอให้ได้จะไม่ได้เถิดสาธุเอหิจักรวาลและจะเทวาจงให้มาสอนข้าพเจ้าตถาขมุตถกปจธรรมธาตุสิ่งใดขอให้ได้จะไม่ได้เถิดสาธุนะโมพุทธายะกาโลโหติสัมโมจโลมาบังเกิดเป็นนะโมพุทธายะ อัคคโปทโยเอกาจัตตาริสังแห่วนะทั้งหลายจตุติสามิกาเป็นต้นมีวิธีสุดเป็นเข้ามาข้าพเจ้าจะพิจารณาโรตโนกายธรรมในที่กำบังไว้เมื่อเจ้าสัวคุณบานจะเปิดพระธรรมภาครากขคบจช หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ตัวเลขที่จะออกในวันที่หนึ่ง เดือนมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอพระธรรมภาครากขคบจชหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสามตัวบนและสองตัวล่างงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจงลงมามาเกิดในกายทวารบริวารจักษุทวารของข้าพเจ้าตลอดถึงกระดาษ เอ สี่ ของข้าพเจ้าในการระบาดนี้เลยเถิด อัตตภาวังตุมหากังปริสาคามิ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  เดขะยันตังอาคไรคาถาสันตังอุปชตินะโมพุทธยกาโลโหติสโมจโรมาเกิดเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสามตัวบนตลอดถึงสองตัวล่างงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจงลงมาเกิดใน กระดาษ เอ สี่ ของข้าพเจ้าอาคัจฉยะอาคัจฉหิอาคัจฉยะอาคัจฉิอาคัจฉยะอาคัจฉหิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กระดาษนี้แล้วปากกาว่า กระดาษตัวนี้เอาไว้นี่เพิ่นเขียนให้ลักษณะใดก็สิ
ปากกา
ท่านครับปูเราจะเขียนให้นะครับทุกท่านครับ
เขียนให้ลักษณะนั้นล่ะ
ถึงเวลา รับชมเลยนะครับ
เอาตัวนี้ก็ได้เอา
ชมไปพร้อมๆกัน เอาขออยากท่านพร้อมนั้น
อาบรุ่นไปนำกันเด้อพี่น้อง ว่าสิได้แนวทางตัวใดฝากพี่ฝากน้องเฮา
เอานี่เด้อพี่น้องเด้อ
สาธุ
สาธุสาธุ เลขสามมาก่อนหมู่
เก้าสามสอง
เลขสามมาก่อนบ่ครับปู
เลขสามมาแล้วก็เลขสองมาเลขตัวสุดท้ายเลขเก้าผู้อยู่ที่ตัวใหญ่ก็งู อืมเอาเห็นเบิดทุกคนนะเบิ่งอ่าเบิ่งทั้งช่องคุณนากับเบิ่งก่อน เก้าสามสองนะพี่น้องเด้ออยู่หันมาบ่เปลี่ยน แค่นี้จะได้พูด
แต่ว่าสามมาก่อนบ่ครับปู
สามมาก่อน
ครับ
เลขสามมาก่อน เออเลขเก้ามาหลาหมูเลขสองนี่
สามสอง
ขึ้นเคียงข้างเลย
เป็นว่ากับพิจารณาเบิ่งทั้งสามตัวนี้ละ
สามมาก่อน
ครับ
อืมสามมาก่อนเพื่อน
สามมาก่อนแล้วก็สองแล้วมาเก้าใช่ไหมครับ
อืม แต่ว่าเลขเก้าคันเพิ่นสิมาอยู่ที่เพิ่นบ่มานะเพิ่นแล่นอ้อมหน้าอ้อมหลังบ่เพิ่นเลยมาย่างอยู่นี่
มาอย่างอยู่
หลักอ่ามาหลักร้อยเออเฮาก็พิจารณาเอามันอาจสิเป็นจังไดมันก็เป็นไปได้เบิดนั่นล่ะอ่ะแคปหน้าจอไว้เด้อ
ร้อย
เอฟ ซี แฟนช่องแต่ละช่องแต่ละช่อง
เก้าสามสอง สามเอาที่สามตัวนี้ละพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับ ผู้เขียนผู้ผู้เขียนวันที่เสียพร้อมบ่ครับ
นะช่องผู้นาค โอ้ช่องผู้นาคก็กินหลังเพื่อสิไปว่าน้ำคนเนาะ
อ่า หนึ่งมีนานะครับเด้อ
อืมหนึ่งมีนาหนึ่งมีนาพี่น้องมืออื่นมือเฮา
อ่าหนึ่งมีนาคมนะครับ
เขียนเขียนลงจะได้
นี่ละ
เขียนหรือผู้เขียนเลยครับ
ปูเขียนลงไหมครับ
อ่า
สารประการ
นี่ได้พูด
หนึ่งมีนานะครับ
มีนาคม
อ่ะ
หนึ่งมีนาคม หกเจ็ดนะครับ
สิประมาณอยู่บ่สลับกันเอาเด้อ
ครับสาธุครับ
สาธุครับพี่น้อง
สามสองสองสามสามเก้าเก้าสามสองเก้าเก้า สองไปชัดตัวเป็นบ่
ครับ
ครับ
ครับผม
ปัวเฮ็ดเฮ็ดจากอันใดก็ครับนี่ขอโชคขอลาภจาก
จากกำไล กำไลโบราณ
ครับ
ที่แรกว่าสิเอาเงินห้างเฮ็ด บัดนี้ก็เลยไปเห็นกำไลของนายสุรศักดิ์ห้างนิดบายสีไปกำเบิ่งมันมันคือมีแห้งแน่นะ
ครับ
คือมีพลังหลายก็เลยเอามาเฮ็ดพี่น้องขึ้นเลขสามก่อนหมู่ เลขสามตามด้วยเลขสองตามสุดท้ายมาด้วยเลข
ครับสาธุไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสุขๆมันๆครับ
เอา ว่าไปพ่อสินไป แล้วช่องไปแจกจ่ายกันเอาเด้อ
อ่า ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อให้เป็นแนวทางซื้อกับพี่น้องมักบ่มักก็แล้วแต่พี่แต่น้อง
ไปพิจารณาเอาอีกพอ เพราะว่าเลขเป็นว่าเป็นเลขปริศนา สาม
สิชอบบ่ชอบก็แล้วแต่พี่แต่น้อง แนวที่ทางช่องเฮาขอฟูเฟืองขอก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาได้กดแชร์กดไลค์กดติดตามไปนำกันเด้อครับเด้อแล้วก็สิได้หาแนวทางดีๆมาฝากพี่ฝากน้องเฮาอีกสำหรับคลิปนี้ขออยู่ได้แค่นี้
แต่นั่งนี่เป็นไรล่ะเอาว่ามันนี่ขึ้นใน
โชคดีสุขสุขคนสวัสดีครับ
มันเสียน้ำ
ดีนะ
สามตัวเด้
ครับ
ครับสาธุเด้อ
อจ้า
นี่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 ครับ
โอ้
เฮ็ด
เป็นกำไล
เก้าสาม
โต๊ะเลี้ยงอยู่ร้านให้
โบราณ
สองนะพี่น้องเด้
ถ้ากำไรเป็นเลข
อ
เป็นทอง
เก่าเลย
แฟนช่องของผู้นา
สำริดติ แม่นบ่
ปู่ปู่ว่าจั่งซั้นล่ะจ้ะ
อ่าจะไปพิจารณาเอา
เห็นกำไรโบราณนะฮะ
กำไลโบราณนี่แหละครับของโบราณตะเก้าตะก้อน
เลขเก้าเลขเก้ามาครับ อันนี้ แค่นั้นว่าหน้าครับ
บ่รู้